สองไม้ครับได้เรื่องเลย ไม้แรกก็มีตัวดำน้ำใสนะ โอ้โหที่เข้ามาดำปีเลย นี่ก็ กบยางแก้คันนะฮะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะตัวนี้ใส่ใบหลิวอย่างเดียวนะฮะไม่ได้ใส่ขานะครับผม สองไม้ครับตัวแรก ตัวแรกนะครับดันน้ำใสนะฮะแต่ไม่กัดตีไปอีกไม้หนึ่งโดนตัวนี้กัดนะฮะ ช่อนแว้นโอเคครับผม เตรียมตัวติดตามมาได้นะครับออกวางจำหน่ายเร็วๆนี้ครับกบยางแก้คันนะสุดยอดมากครับ